안녕하세요 สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกันและก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ และสำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึง Ningning จาก aespa นั่นเองนะครับ หลังจากที่ทางค่าย SM Entertainment เนี่ยเขาก็ได้มีการปล่อยคอนเซปต์ต่างๆ ของสาวๆ aespa ออกมานะครับ กับการคัมแบ็กครั้งใหม่ใน My World อัลบั้มชุดที่ 3 ที่เป็นมินิอัลบั้มนะครับของ aespa ก็จะใกล้ถึงวันปล่อยอย่างเป็นทางการแล้วด้วย ในตอนนี้เนี่ยคอนเทนต์ต่างๆ คือออกมารัวมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแทร็กเพลงในอัลบั้มที่มีคลิปวิดีโอด้วย และก็งานดีมากๆด้วยนะครับ การกลับมาครั้งนี้ของ aespa ใน Real World แล้วเนี่ยทำให้เราได้เห็นถึงคอนเซปต์อีกหนึ่งคอนเซปต์ของ aespa ที่น่าติดตามมากๆเลย และดูเหมือนว่าแฟนๆเนี่ยจะชอบกันสุดๆ เพราะเราได้เห็น aespa ในเวอร์ชั่นที่แบบเป็นคนจริงๆนะครับอยู่ในโลกมนุษย์ แต่งตัวเป็นแบบว่าเด็กวัยรุ่นปกติทั่วไปเลย ไม่ต้องมีแบบว่าแบกปืน ถือมีดถือดาบนะครับ แล้วก็เปิดโฮโลแกรมวาร์ปนู่นวาร์ปนี่ครั้งนี้เนี่ยก็แต่งตัวเป็นแบบสาวแฟชั่น สวยแล้วก็เลิศกันทุกคนเลยนะครับ โดยเฉพาะ Ningning ที่กำลังได้ใจแฟนๆกันไปอย่างเยอะเลยในตอนนี้ หลังจากที่เปิดตัวมานะครับ แล้วก็ปล่อยคอนเซปต์ต่างๆมาเนี่ยแฟนๆต่างออกมาบอกกันว่าคอนเซปต์นี้ Real World เนี่ยเข้ากับ Ningning จริงๆ โดยเฉพาะการคัมแบ็กครั้งนี้ Ningning ออร่าแรงสุดๆไปเลย และก็ยังมีอีกหนึ่งคอนเซปต์ที่เพิ่งปล่อยมาล่าสุดนี้เลยนะครับ กับ Spicy Concept Photo นั่นเองนะครับ ทันทีที่ปล่อยออกมาแฟนๆ ก็ต่างจับจ้องไปที่น้องเล็กมักเน่แห่ง aespa นั่นก็คือ Ningning นั่นเองนะครับ หลายๆ คนเนี่ยตะลึงไปเลยกับลุคใหม่ของ Ningning นะครับที่สวยแล้วก็ดูออร่าสุดๆ ในเสื้อสเวตเตอร์สีขาวนะครับซึ่งเป็นของ Celine ด้วยแล้วก็เข้าชุดกันได้ดีเลยกับเสื้อผ้าต่างๆ ที่ทาง costume stylist เนี่ยเขาจัดมาให้ รองเท้าส้นตึกหนาๆนะครับ เหมาะแบบว่าวินเทจวินใจมีความ Y2K เล็กๆ เป็นลุคที่ดูแบบว่าเรียบๆง่ายๆนะครับ แต่ก็แอบแฝงไปด้วยความสปอร์ต ความซ่าๆซนๆด้วยทำให้แฟนๆบอกว่านี่แหละคือเหมาะกับ Ningning มากๆ การแต่งหน้าแต่งตัวสไตล์นี้แหละ Ningning คือที่สุดแล้ว ดวงตากลมโตแต่ว่าก็ยังคมเข้มนะคะทุกอย่างของ Ningning ในลุคนี้คือไร้ที่ติกันเลยทีเดียว และหลายๆคนเนี่ยก็ต่างบอกว่า Ningning กับคอนเซปต์ที่แบบเป็นสาวฮอต summer queen เนี่ยก็น่าจะเหมาะเหมือนกันอยากเห็นแล้วว่าไทย aespa ทำคอนเซปต์แบบว่าสไตล์ซัมเมอร์จัดจ้านไปเลยเนี่ยไม่จำเป็นต้องเซ็กซี่จ๋าก็ได้แต่ว่าให้ feel ไม่มีกลิ่นของความเป็นซัมเมอร์สดใสแอบซ่าเซ็กซี่เล็กๆ Ningning เนี่ยน่าจะเหมาะกับคอนเซปต์สไตล์นี้มากๆเลยนะครับโดยเฉพาะชุดที่ Ningning เนี่ยนอนอยู่ตรงริมสระว่ายน้ำอันนี้คือเลิศมากๆบอกเลยว่าตัวแม่สุดๆนะครับแฟนๆชาวไทยถึงกับแซวเลยนะครับว่า Ningning เนี่ยได้ feel แบบจริต oops มากๆ และก็มีคอมเมนต์มากมายเลยที่พูดถึง Ningning นะครับต่างบอกว่า Ningning คือตำนานของการปล่อยคอนเซปต์ photo และก็ยังมีที่บอกว่าทุกคนสวยกันมากๆ แต่ Ningning คือสามารถฆ่าฉันให้ตุยได้ รูปภาพของ Ningning สวยจริงๆ สวยทุกคอนเซปต์เลย ยกมงให้เลยว่าเป็นราชินีแห่งภาพคอนเซปต์ของ aespa เลยนะครับ ทั้งหมดที่พูดมา Ningning คือสวยมากโดยเฉพาะคอนเซปต์นี้ และก็มีคอมเมนต์อีกมากมายเลยที่พูดถึง Ningning กัน ใครที่ชอบ Ningning ในเวอร์ชั่นของ Real World เนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับว่าชอบลุคไหนของชีหนิงกันมากที่สุด โดยเฉพาะ Spicy World เนี่ยทุกคนชอบกันหรือเปล่ากับจริต Oops ของ Ningning นะครับ คลิปนี้เราต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ 안녕 Oops.